Hi everyone, welcome to EP 19 สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ขอต้อนรับทุกๆนะครับเข้าสู่ใน EP ที่ 19 นะครับในการเรียนออนไลน์ในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ นักเรียนครับในชั่วโมงที่แล้วนะครับ เราได้มีการทำอะไรลูกทำ workbook ใช่ไหมครับ หรือพูดง่ายๆเป็นการทบทวนแหละ ใครที่ยังทำไม่เสร็จก็ทำพร้อมครูนะครับในขณะเดียวกันใครที่เสร็จแล้วก็เป็นการทบทวนความรู้ไปด้วยนะลูกนะ รวมถึงตรวจสอบความถูกต้องนะครับของ workbook นะครับในหน้าที่เท่าไหร่ หน้าที่ 5 และหน้าที่ 6 ใช่ไหมครับ ในวันนี้ครับเรายังใช้ workbook นะครับเหมือนเดิมเลย ตอนนี้นะครับให้ทุกคนไปหยิบ workbook นะครับเล่มสีเขียวอ่อนของวิชาภาษาอังกฤษนะครับ มาหน้าจอแท็บเล็ต iPad โน้ตบุ๊กหรือหน้าจอโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนที่เรียนใช้อยู่ดูนะตอนนี้ลูกนะ ไปหยิบมาเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนการทำแบบฝึกหัดครับ หน้าที่ 7 และหน้าที่ 8 กันครับ ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดของบทที่ 2 นั่นเองนะครับ นักเรียนโทษทีนะบทที่1ไหมใช่ใช่โทษทีครับ บทที่ 1 เนาะนะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะมาทำ workbook นะครับ workbook นะครับหน้าที่ 7 และ 8 ของบทที่ 1 นะครับนักเรียนอ่ะมาพร้อมหรือยังเอ่ยตอนนี้ครูคิดว่านักเรียนหลายคนนะครับน่าจะไปหยิบ workbook กันมาแล้ว ใครที่ยังไม่หยิบมาหรือ workbook อาจจะอยู่ไกลอยู่ นักเรียนจะนั่งอยู่ชั้น 1 หนังสือนักเรียนอยู่ชั้น 2 ชั้น 3 ของบ้านนะครับ ก็หยุดคลิปนี้แล้วก็ไปหยิบหนังสือมานะครับ แล้วค่อยกด play ต่อนะครับ อันนั้นครูขอเริ่มเลยนะ นักเรียนครับ workbook หน้าที่ 7 กับ 8 ครับ เราจะว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับการสนทนานะครับ เกี่ยวกับสิ่งของในสถานที่ต่างๆนะ รวมถึงโยงจับคู่เสียง phonics SH กับ CH ที่ครูเคยสอนไปนั่นเองนะครับในเบื้องต้น เรามาเริ่มกันเลยครับนักเรียน ทุกคนเปิด workbook หน้าที่ 7 ครับ เปิด workbook หน้าที่ 7 เสร็จแล้วนะครับ นักเรียน นักเรียนจะพบว่าเราดูอันแรกครับ ตอน C หาเจอไหมลูก ตอน C นะครับ ตอน C คำสั่งเขาทำอะไรลูก look, read and check แปลว่าอะไรครับ look แปลว่ามองดู read แปลว่าอ่าน and check แปลว่าอะไรครับ ตรวจสอบ ให้เราดูอ่านและตรวจสอบก่อนนะครับ นักเรียน อ่านดูและตรวจสอบ ฉะนั้นในแบบฝึกหัดนี้ 4 ข้อนี้เราจะต้องรู้ด้วยว่าในรูปนั้นสื่อถึงอะไรแล้วควรจะถามว่าอะไรอ่ะนักเรียนมาดูรูปภาพอย่างข้อที่ 1เขาทำเป็นตัวอย่างมาแล้วลูกหนูเห็นผู้ชายสองคนนี้เขาชี้ไปที่รูปภูเขาถูกต้องไหมครับแสดงว่าสิ่งที่เราดูเนี่ยเราต้องคาดการณ์แน่ว่าต้องเกี่ยวกับภูเขา เขาถามเราว่า What do they need?
What do they need? แปลว่าอะไรครับ What แปลว่าอะไร They แปลว่าอะไรครับ พวกอะไร พวกเขา need N E E D need แปลว่าต้องการ พวกเขาต้องการอะไร เรารู้แล้ว พวกเขาต้องการอะไร นั่นเองครับ การวิเคราะห์เขาต้องการอะไรเนี่ย เรารู้ว่าเขาไปสถานที่ไหน อันนี้เข้าไปที่ไหนลูก เข้าไปที่ the mountains ไปที่ไหนลูก ภูเขา ภูเขาเขามี2 choice ให้เราเลือก คือ 1 they need a tent แปลว่าอะไรครับ พวกเขาต้องการเต็นท์ หรืออันที่ 2 they need swimsuits แปลว่าอะไรครับ พวกเขาต้องการอะไรครับ swimsuits แปลว่าชุดอะไร ชุดว่ายน้ำ ฉะนั้นคำตอบควรจะเป็นอะไรลูก ไปภูเขาเราควรจะใช้อะไรครับ a tent หรือ swimsuits คำตอบคือ a tent เห็นไหมครับ อ่ะ เรามาทำกันข้อที่ 2 นะ มาพร้อมกันเลยนะครับ เป็นรูปผู้หญิงครับ แล้วเป็นรูปอะไรครับ ผู้หญิงแล้วก็เป็นรูปอะไรลูก beach ใช่ไหมลูก B E A C H beach แปลว่าอะไรลูก ชายหาดนั่นเองนะครับ นักเรียน อ่ะ ฉะนั้นคำถามครับ คำถามเขาถามว่าอะไรครับ ลองอ่านพร้อมกันตามครูนะ What does she need? What does she need? แปลว่าอะไรครับ What แปลว่าอะไร she แปลว่าอะไร หล่อน need แปลว่าต้องการ หล่อนต้องการอะไร ทีนี้หล่อนไปที่ไหน beach แปลว่าอะไรลูก ชายอะไร ชายหาด หล่อนไปชายหาดมี2 choice ครับ choice ที่ 1 she needs a flashlight แปลว่าอะไรเอ่ย หล่อนต้องการ flashlight แปลว่าอะไรลูก ไฟฉาย และที่ 2 ครับ she needs sunglasses หล่อนต้องการอะไรครับ sunglasses แปลว่าอะไร แว่นกันแดด นักเรียนพิจารณาซิ ไปที่ beach go to the beach ชายหาดควรใช้อะไรครับ คำตอบคือ ต้องใช้อะไรครับ flashlight หรือว่า sunglasses คำตอบคือ sunglasses ถูกต้องครับ เห็นไหมครับ sunglasses แปลว่าอะไรครับ she needs sunglasses แปลว่าอะไร หล่อนต้องใช้แว่นกันแดดนั่นเองครับ หมายเลข 3 ครับ นักเรียนมาดูกันต่อ หมายเลข 3ไปรูปผู้ชาย แล้วเป็นรูปอะไรลูก อันนี้แน่นอนเป็นรูปลักษณะเหมือนกับว่าเป็นสระว่ายน้ำใช่ไหมครับ เห็นไหม เป็นสระว่ายน้ำเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นสระว่ายน้ำติดริมทะเลนะครับ อันนี้ครูจะเห็นอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ แต่แน่นอนเกี่ยวกับน้ำแน่ๆครับ เขาถามว่าอะไรครับ อ่านพร้อมกันนะครูครับ Repeat after me. What does he need? What does he need? แปลว่าอะไรครับ What แปลว่าอะไร He แปลว่าเขา need แปลว่าต้องการ เขาต้องการอะไร choice ที่ 1 เขาพูดว่า he needs a towel.
แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอะไรครับ He needs a towel. A towel แปลว่าอะไร ผ้าเช็ดอะไร ผ้าเช็ดตัว choice ที่หนึ่งเขาบอกว่า เขาต้องการผ้าเช็ดตัว ดู choice ที่สองครับ He needs a flashlight. แปลว่าอะไรเอ่ย เขาต้องการอะไรครับ flashlight แปลว่าอะไร ไฟฉายอ่ะพิจารณาซิ รูปภาพนี้ควรจะสถานที่แห่งนี้ควรใช้อะไรครับ A towel หรือ a flashlight คำตอบคือ a towel. Towel แปลว่าลูกผ้าเช็ดตัวครับอ่ะติ๊กถูกไปเลย หมายเลข 4 ครับ ข้อที่ 4 What do they need? หรือ มีอ่านตามครูครับ What do they need? แปลว่าอะไรเอ่ย What แปลว่าอะไร They แปลว่าพวกเขา need แปลว่าอะไร ต้องการ พวกเขาต้องการอะไรพวกเขาต้องการอะไร choice ที่ 1 ครับ They need sleeping bags. Choice ที่ 2 They need sunscreen. แปลว่าอะไรครับ choice ที่ 1 They need sleeping bags แปลว่าอะไรครับ พวกเขาต้องการถุงนอน และ choice ที่ 2 They need sunscreen. พวกเขาต้องการครีมกันแดดอ่ะบอกครูซิว่าคำตอบควรจะเป็นอะไรครับ เข้าไปที่ไหนลูก ดูจากรูปภาพแล้ว ไปที่ไหน ภูเขาใช่เปล่า แน่นอนไม่ใช่ชายหาดแน่ๆใช้คำตอบคือควรใช้อะไรครับ sleeping bags หรือ sunscreen ครับ สิ่งที่ควรจะเป็นคือ sleeping bags แปลว่าอะไรลูกถุงนอน They need sleeping bags ถุงนอนติ๊กถูกเลยครับ เรียบร้อย 4 ข้อเสร็จหรือยังเอ่ย ตอน C หน้า 7 นะครับ เรียบร้อยยังครับ เรียบร้อยนะ ไม่น่าจะยากนะครับ นักเรียน ถ้าเรียนจดคำศัพท์ตามครูด้วย อ่านตามครูด้วยทำตามครูด้วยเนี่ยแน่นอนเสร็จพร้อมครูแน่ๆนะครับ ต่อมาครับครูไปต่อเลยนะ ตอนนี้ครูยังอยู่หน้าที่ 7 นะครับ นักเรียน อ่ะ part D dog ครับมาต่อ Look and write. Look แปลว่าอะไรครับ Look แปลว่ามอง and write write แปลว่าอะไรเขียน ให้เรามองรูปภาพแล้วเขียน ก็คือพูดง่ายมองรูปภาพแล้วก็แต่งประโยคนั่นเอง อ่ะดูประโยคตัวอย่างครับ ดูรูปผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงนี้เขามีสิ่งของของสิ่งที่เขาชี้ไป คืออะไรครับ ไฟฉายและครีมกันแดดนักเรียนสังเกตได้ว่าเขาจะมีรูปความคิดออกมาว่าเขาไปที่ไหนเห็นไหมลูก เขาจะมีความคิดว่าเขาเนี่ยไปที่ไหน อ่ะเสร็จแล้วนักเรียนดูนะครับ อ่านโจทย์คำถามพร้อมครูนะ Repeat after me. Does she need a flashlight? Does she need a flashlight? Does she need a flashlight? แปลว่าอะไรเอ่ย Does she need ประโยคคำถาม she ว่าหล่อน need ว่าต้องการ หล่อนต้องการ a flashlight แปลว่าอะไรไฟฉาย หล่อนต้องการไฟฉายใช่ไหม ดูจากรูปภาพนี้ใช่ไหมครับ ใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่ เพราะไปชายหาดเนี่ยเห็นไหมครับ มีความจำเป็นที่แทบไม่ค่อยมีเลย ฉันตอบว่าอะไรครับ ตอบว่า yes หรือว่า no ตอบว่า no อะไรครับ ชี้เลยดูตรงนี้ที่ครูชี้ครับ เขาถามว่า does she เห็นที่ครูวิ่งอยู่นี่ไหม แต่งคำถามมาว่า does she คำตอบก็ต้องกลับเป็นครับ she does แต่ทีนี้มี no เราก็ต้องมี not ฉะนั้นจึงอ่านว่า No, she doesn't พร้อมกันหนึ่งครั้งครับ No, she doesn't. No, she doesn't ถูกนะ ถาม does she ตอบ she does มี no ก็ต้องมี not นั่นเองครับ แต่ตรงนี้เน้นย้ำนะลูกนะ เวลาตอบ yes no แล้วต้องเป็นตัวย่อเท่านั้น ไม่สามารถเป็นตัวเต็มได้นะครับอ่ะต่อมาดูคำถามข้อที่ 2 ครับเขาถามว่าอะไรครับ Repeat after me อ่านตามครูครับ Does she need sunscreen? Does she need sunscreen? Does she need sunscreen? แปลว่าอะไรเอ่ย หล่อน need ว่าต้องการ sunscreen ว่าอะไรครีมกันแดด หล่อนต้องการครีมกันแดดหรือเปล่า เออดูจากรูปภาพ หล่อนจะเป็นไหมหล่อนต้องใช้ไหม ใช่ หล่อนต้องใช้ครีมกันแดด ฉันตอบว่าอะไรครับ yes หรือว่า no? Yes ครูสอบไปแล้วว่าถาม does she ตอบ she does ฉันตอบว่าอะไร yes แล้วก็คอมมาว่า she does อ่ะพร้อมกันนะครับ Yes, she does. Yes, she does. ถ้าไม่ใช่ล่ะ No, she doesn't. อ่ะเรียบร้อยนะครับ ข้อที่ 2 ครับเรามาดูเป็นรูปผู้ชายเขามี 2 สิ่งอยู่ข้างหน้าครับ คืออะไรลูก เป็น tent เป็นเต็นท์ใช่ไหมแล้วก็เป็นอะไรครับ a towel ทำไมครูรู้ล่ะนี่เห็นไหมเขียนตรงนี้ไว้เห็นไหม towel ว่าอะไรครับ ผ้าเช็ดตัวเข้าไปที่ไหนลูก เข้าไปที่ไหน He is going to the mountain. Mountain ว่าอะไรภูเขาเห็นไหมเป็นรูปภาพเป็นภูเขานะครับนักเรียน อ่ะมาลองอ่านโจทย์พร้อมครูสิครับ 1 2 3 Does he need a tent? Does he need a tent? แปลว่าอะไรเอ่ย เขา he คือเขาเขา need ต้องการ a tent ก็คือเต็นท์เขาต้องการเต็นท์ใช่ไหมดูดูจากรูปภาพแล้วเขาต้องการไหมลูก ถูกต้องเขาต้องการ เพราะทำไมไปภูเขาใช่ไหมครับ ความน่าจะเป็น Does he need a tent? เขาต้องการเต็นท์ใช่ไหมอ่าฉันตอบว่า yes หรือว่า no ลูก Yes ฉะนั้นถาม yes แล้วก็ comma ต่อ เขาแต่งตั้งมาว่า does he เห็นไหมครับคำถามขึ้นมาว่า does he คำตอบก็ต้องกลับด้านไปเลยนะครับ he อะไร he does ซึ่งคำตอบจึงกลายเป็น Yes, he does หนึ่งครั้งนะครับ Yes, he does. ในตรงนี้นักเรียนไม่ต้องใส่จุดเพิ่มนะครับเหตุผลเพราะว่านักเรียนเห็นท้ายประโยคไหมเขามีจุดมาให้เราแล้ว แต่เมื่อเราทำงานในสมุดเราต้องใส่จุด full stop question mark ทุกข้อให้เรียบร้อยนะครับนักเรียนฉะนั้นจะถือว่าคำตอบไม่สมบูรณ์นะ ต่อมาครับดูคำถามต่อมาครับ อ่านพร้อมกันครับ Repeat after me. Does he need a towel? Does he need a towel? Does he need a towel? แปลว่าอะไรเอ่ย เขาต้องการ a towel แปลว่าอะไรผ้าเช็ดตัว เขาต้องการผ้าเช็ดตัวใช่ไหมในบริบทนี้จำเป็นไหมครับ ไม่จำเป็น เพราะทำไมครับ ความเหมาะสมควรจะเป็นเต็นท์มากกว่าเนาะ ฉะนั้นนักเรียนดูก่อนนะ ตอบว่า yes หรือว่า no ต้องตอบว่า no แน่นอน ถาม does he ก็ต้องตอบ he does แล้วก็เติม not เข้าไปลูกเป็นตัวย่อ อ่านพร้อมกันนะครับ Yes, he doesn't.
ขอโทษทีครับ ต้องเป็น no นะลูกนะ no no นะครับ No he doesn't. No he doesn't. เดี๋ยวในเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวครูจะทำการแก้ไขชี้แจงเพิ่มเติมไปนะครับ นักเรียน ฉันต้องขอโทษท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ อันนี้ก็ครูผิดพลาดเองครับ <laughs> ต่อมาครับในดูหมายเลข 3 ครับ เขาบอกว่าคำถามเป็นรูปผู้หญิงใช่ไหมลูก ผู้หญิงคือทำอะไรครับ ผู้หญิงเข้าไปที่ไหน แน่นอนภาพเป็นอะไรลูก ภาพเป็นอะไรครับ เป็นชายหาดใช่ไหมครูไม่แน่ใจนะดูภาพก่อนนะครับอ่ะแล้วเขาถามว่าอะไรครับ Does she need a sleeping bag แปลว่าอะไรเอ่ย หล่อนต้องการถุงนอนใช่ไหมฉันจากภาพใช่หรือไม่ใช่ No เห็นไหมครับแสงภาพเป็นภาพน่าเป็นภาพชายหาดได้เลยแต่ว่าอะไรครับ No she doesn't ใช่ไหมครับเพราะไหมถาม does she ตอบ she does. No she doesn't เห็นไหมครับ ไม่หล่อนไม่ต้องการนั่นเองครับ ต่อมาคำถามบ้างครับที่เราต้องแต่งเองแล้ว ฉะนั้นเราแต่งไปแล้วว่าหล่อนต้องการถุงนอนไหมใช่ไหมครับ อันนี้ต่อมามันก็ต้องเป็นอะไรลูก อีกอันหนึ่งคือภาพอะไรครูไม่แน่ใจเนาะ น่าจะเป็น towel หรือเปล่าครูไม่แน่ใจนะลองดูซิ แล้วแต่ว่าอะไรครับ does she อะไร ดูอ่านสิครับ Does she need a towel ถูกต้องด้วย Does she need a towel แปลว่าอะไรครับ หล่อนต้องการผ้าเช็ดตัวใช่ไหมฉะนั้นใช่หรือไม่ใช่ ตอบ yes no ครับตอบว่า yes ถูกต้องครับ yes อะไรเอ่ย ต้องตอบว่าถาม does she ตอบ she does ฉะนั้นตอบว่า yes she does ใช่เลยหล่อนต้องการผ้าเช็ดตัวนั่นเองครับฉันเน้นย้ำนะครับในข้อที่ 2 สิ่งที่ครูชี้นี้คือต้องขอโทษด้วยความผิดพลาดครูนะครับ แต่เนื่องจากสไลด์ทำมาแล้วก็จุดเลขตัวนี้เดี๋ยวจะมีการชี้แจงนะครับในคลิปให้นะว่า part D หน้า 7 นะครับ มีข้อผิดพลาดตรงนี้นะครับ ฉันก็ต้องขอโทษท่านผู้ปกครองด้วยนะฉันนักเรียนตัวนี้ไม่ใช่ yes นะลูกนะ ต้องเป็นคำว่า no no แบบตัวนี้นะลูกนะ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ หน้าที่ 7ใครไม่ทันนะครับ หยุดคลิปไว้นะครับ ส่วนที่แก้ไขนะครับ อย่าลืมดูนะครับ ก่อนเปิดคลิปนะดูด้วยผิดจุดผิดตรงไหนนะ ต่อมานะครับนักเรียนดูหน้าที่ 8หน้าที่ 8 ครับ วันหน้าที่ 8 วันนี้เราจะเป็นฝึกหัดเกี่ยวกับ phonics นั่นเองนะครับ เสียง sh กับ ch ครับ part A คำสั่งเขาคืออะไรลูก match match แปลว่าอะไร จับคู่ถูกไหมนะคำศัพท์คอยรู้คำศัพท์นะลูกนะ หัดแปลโจทย์นะครับ จะช่วยได้เยอะ match แปลว่าจับคู่ จับคู่นะครับ โดยที่จับคู่เรามีจับคู่ 2 ต่อเนาะ รูปภาพคำศัพท์คำศัพท์กับเสียง phonics เนาะทีนี้อันดับแรกครับ นักเรียนครับ เสียง phonics เนี่ยเราจะสังเกตว่าตัวอักษรจะเห็นชัดเจนว่าคำไหนใช้ ch ไหนใช้ sh เดี๋ยวมาทวนกันก่อนสิ sh กับ ch เปรียบเสมือนตัวอะไรในภาษาไทยครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกตัวอะไรเอ่ยตัวชอช้างนั่นเอง ตัวชอช้างใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกันตัวชอช้างนี้ความต่างมันคืออะไรครับ sh กับ ch คืออะไรครับ SH กับ CH เสียงชอช้างเหมือนกัน แต่เสียงชอช้างของ CH เนี่ยจะชัดเจนมากกว่ามันต่างแค่นี้นั่นเองนะครับนักเรียน อ่ะมาที่เรามาโยงเส้นก่อนครับ เรามาโยงตรงนี้ก่อน เรารู้ว่าอันไหนเป็น CH ไหน SH ตัวอักษรเขียนชัดเจนเอามาโยงก่อนลูกอ่ะโยงคำแรกอ่านว่าอะไรครับอ่านพร้อมกันตามครูครับ chocolate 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 คำนี้ไม่ได้อ่านว่าช็อกโกแลตนะครับ chocolate เน้นย้ำนะ chocolate ก็คือช็อกโกแลตภาษาไทยแหละอโยงมาตามครูเลย เป็นเสียง ch ครับ ตัวที่ 2 ครับคำนี้อโยงบ้าง เป็นเสียงครับ sh แม้ตัวสอนอ่ะพร้อมกันครับ sheep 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 แปลว่าอะไรครับ sheep แปลว่าอะไรครับ ตัวนี้แปลว่าอะไร แกะนั่นเอง ต่อมาครับ ตัวที่ 3 ครับ ตัวนี้อ่านว่าอะไรครับ Read after me cheese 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 ก็คือ cheese นะครับนั่นเองครับ ต่อมา next คำต่อมาครับคำนี้อ่ะพร้อมกันครับ Read after me shorts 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 เติม s แปลว่าอะไรลูกกางเกงอะไร กางเกงขาสั้นนั่นเองครับ ต่อมาครับคำต่อมา shirt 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 แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเสื้อเชิ้ตนั่นเองครับ ส่วนคำสุดท้ายคำนี้ที่โยงมาให้แล้ว อ่านพร้อมกันครับ Repeat after me chicken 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 ก็เป็นเสียง ch นะครับ chicken แปลว่าอะไรไก่นั่นเองครับอ่ะฉะนั้นเราโยงเสียง ch กับ h เรียบร้อยแล้วโยงตามนี้ลูกนะ ใช้ไม้บรรทัดโยงนะครับ ไม่ใช้มือเขี่ยนะ เน้นย้ำใช้ไม้บรรทัดนะไม่เอามือเขี่ยอ่ะมาเรียบร้อยครับต่อมา ทีนี้เราจะมาโยงให้ตรงคำศัพท์บ้างอ่ะดูคำแรกคำแรกนี่อ่านว่าอะไรลูกลองอ่านสิอ่ะพร้อมพร้อมครูนะครับ Repeat after me อ่านตามครูครับ chocolate คำนี้มีสองเสียง chocolate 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 เสียงโกจะอยู่ในคอเรา chocolate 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 มันจะเป็นเสียงที่เกิดอยู่ในคอเราจะไม่ดังออกมานะลูกนะ chocolate อ่ะอยู่รูปไหน ใครรู้บ้าง หมายเลขอะไรเอ่ย หมายเลข 3 นั่นเองอโยงเลย chocolate คำที่ 2 ครับต่อมาดูต่อนะ S H E E P พร้อมกันตามครูครับ Repeat after me sheep sheep แปลว่าอะไรครับ sheep แอะ sheep แปลว่า แกะนั่นเองอ่ะแกะอยู่หมายเลขไหน แกะอยู่หมายเลข 4 ถูกต้องไหม ถูกต้อง sheep แกะ ต่อมาคำต่อมาครับ C H E E S E อ่านว่าอะไรครับ Repeat after me cheese ออกเสียงตามครูครับ cheese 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 ก็คืออะไรครับ cheese อาชีสอยู่หมายเลขอะไรเอ่ย เหลือ 2 5 และ 6 คำตอบคือหมายเลข 2 ครับ ต่อมา S H O R T S Repeat after me shorts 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 แปลว่าอะไรครับ shorts เติม s เมื่อกี้ผมพูดไปเองแปลว่ากางเกงอะไรกางเกงขาสั้นอยู่หมายเลข 5 นั่นเองครับ ต่อมาสุดท้ายครับ shirt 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 แปลว่าเสื้อเชิ้ตนั่นเองเนาะอยู่หมายเลข 6 ครับโยงให้เรียบร้อยนะครับโยงเลยใครไม่ทันนะครับ หยุดคลิปแล้วโยงตามเส้นนี้ที่ครูโยงเลยนะลูกนะ โยงด้วยไม้บรรทัดนะครับ เน้นย้ำไม้บรรทัดนะครับ ไม่เอาลายเขี่ยมาให้ครูดูนะโอเคนะครับ ต่อมาครับครูไปต่อนะ อันนี้คือคำนะครับ phonics 6คำที่เราเรียนไป ต่อมาครับข้างล่างบ้าง หน้าที่ 8 part B ครับคำสั่งคือ write write W R I T E write แปลว่าอะไรเขียน ให้เรานำคำศัพท์ข้างบนครับมาเขียนให้เรียบร้อย เขียนแค่คำละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับเรียนไม่ใช่หนึ่งคำหลายจบนะ แค่ครั้งเดียว 1คำต่อ 1 บรรทัดเท่านั้นนะครับ นักเรียนอ่ะเพื่อความง่ายต่อการตรวจและเป็นระเบียบนะครับอ่ะดูซิเสียง h h ตัวแรกเขายกตัวอย่างมาคำว่าอะไรลูก sheep S H E E P sheep แปลว่าอะไร แกะนั่นเองอ่าไหนคำต่อมาคำว่าอะไรนะคำต่อมาคำว่าอะไรนะคำว่าอะไรครับ S H O R T S พร้อมกันครับ shorts shorts แปลว่ากางเกงขาสั้นเห็นไหมครับ เสียง shirt S H ต่อมาตัวที่ 3 ครับ shirt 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 แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเสื้ออะไร เสื้อเชิ้ตนั่นเองครับ ต่อมา ch ครับ ด้าน ch บ้างมีคำว่าอะไรบ้างคำที่หนึ่ง chicken chicken แปลว่าอะไรครับ chicken แปลว่าอะไร ไก่ เห็นไหมเสียง ch ต่อมาตัวที่สองครับ cheese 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 แปลว่าอะไรครับ cheese นั่นเองนะครับ ต่อมาสุดท้าย the last one คำนี้อ่านว่าอะไรลูก คำนี้มีแค่สองพยางค์เนาะ อ่านว่า chocolate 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 เอาใหม่สิ chocolate chocolate ฉะนั้นเราเรียกว่าชอบเรียกว่าช็อกโกแลต แต่ภาษาอังกฤษจริงเราเรียกว่าช็อกโกแลตนั่นเองครับนักเรียนเราเขียนบรรทัดหนึ่งคำนี้เขียนลายมือดีๆนะลูกนะ อันนี้นะครับนักเรียนสามารถดูจากคำศัพท์ข้างบนแล้วก็มาเขียนข้างล่างได้เลยดูตัวอย่างซิเดี๋ยวก็รู้และไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับโอเคครับ วันนี้เรียบร้อยครับ workbook หน้าที่ 7 และ 8 นะครับ หวังว่าวันนี้นักเรียนจะสะสาง workbook ในบทที่ 1 จบเรียบร้อยแล้วนะ ใครที่ทำ workbook บทที่ 1 ไม่ทันนะครับ ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับครูจะมีคลิปที่เป็นไลฟ์1คลิปนะครับ แล้วก็เป็นคลิปของล่าสุดของเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้นะครับ จะเป็นการเคลียร์ทบทวนความรู้ workbook และความรู้บทที่ 1 ไปในตัวด้วยนะครับ นักเรียน ส่วนเรื่องการสอบเพื่อเก็บคะแนนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำนะครับ unit 1 2 3 เดี๋ยวในวันพุธนี้นะครับ ในวันพุธนี้ ซึ่งครูไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะถูกปล่อยไปในวันอังคารหรือวันพุธแต่จะมีวันอังคารอยู่ส่วนหนึ่งเริ่มพุธส่วนหนึ่งนะครับครูจะปล่อยให้ทำนะครับ ข้อสอบเข้ามาทั้ง unit 1 2 และ 3 นะครับ ในส่วนของท้ายบท ฉันรอประกาศให้ดีว่าครูจะให้ทำและกำหนดปิดระบบอีกทีวันไหนนะครับ ส่วนวิธีการส่งคะแนนทำอย่างไร ฉะนั้นก็คือขอให้เรียนฟังและอ่านคำสั่งให้ดี ก่อนที่จะสอบถามครูมาทุกๆอย่างนะครับ เพราะคำสั่งค่อนข้างที่จะชัดเจนเลย ฉะนั้นเราต้องเป็นรู้จักการเป็นผู้อ่าน ผู้ฟัง ผู้รับสารที่ดีด้วยนะลูกนะโอเคนะครับ ส่วนนี้นะครับครูต้องขอโทษในความผิดพลาดนะครับ ในส่วนของคำถามคำตอบนะครับ ส่วนของ yes no ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวครูจะไปแก้ไขชุดต่อไปไม่ให้พลาดอีกเนาะโอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอโทษในความผิดพลาดด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับในวันพรุ่งนี้หรือจะเป็นครั้งหน้านะครับ ในการทำ workbook ของบทที่ 2 นะครับนักเรียน ฉะนั้นใครที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็หยิบมาตรวจทานพร้อมครูเลย ไม่ต้องหยิบปากกาสีแดงมาตรวจอะไรทั้งสิ้น เช็คความถูกต้องผิดแก้ไขลบด้วยดินสอ ลบยังลบและเขียนดินสอเข้าไปได้เลยนะครับ ในขณะเดียวกันสัปดาห์หน้าใคร workbook ที่ 2 ที่ยังไม่ทำลองทำมาก่อนแล้วมาดูครูว่าหนูทำถูกหรือทำผิดเนาะโอเคครับเราเจอกันใน EP หน้านะครับใน EP ที่ 20 นะครับเรียนบ๊ายบายครับ see you ครับ